The people's lawyer. He walks
ต่อประเด็นการสอบสวนเพิ่มเติมภายหลังจากมีการฟ้องคดีเนี่ย ก็เกิดคำถามถามว่าโจทก์มีสิทธิ์เข้าไปแก้ไขคำฟ้องได้หรือไม่ การสอบสวนเพิ่มเติมภายหลังการฟ้องคดีกับการแก้ไขคำฟ้องเนี่ยทำได้ไหม เราพิจารณาในประเด็นดังกล่าวเนี่ยมันจะมีประเด็นทางกฎหมายอยู่ 2 ประการ ก็คือประการที่ 1 ก็คือเมื่อพนักงานสอบสวนสอบสวนเพิ่มเติมภายหลังจากการยื่นฟ้องแล้ว พนักงานอัยการสามารถขอแก้ไขคำฟ้องได้หรือไม่ ประการที่ 2 ก็คือศาลมีอำนาจอนุญาตแก้ไขคำฟ้องในกรณีดังกล่าวได้หรือไม่ ถ้าเราพิจารณาตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 120 บัญญัติว่าห้ามมิให้อัยการยื่นฟ้องคดีใดต่อศาลโดยมิได้มีการสอบสวนในความผิดนั้นก่อนถูกไหม และก็ยังมีพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบพ.ศ. 2559 ในส่วนของมาตรา 6 ให้นำเอาประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาบังคับใช้โดยอนุโลม และในมาตรา 15 วรรคที่ 3 บัญญัติว่าอนุญาตให้แก้ไขคำฟ้องได้ อนุญาตให้แก้ไขคำฟ้องได้เฉพาะในกรณีคำฟ้องเดิมชอบด้วยกฎหมาย เพียงแต่ยังไม่สมบูรณ์เท่านั้น ในคดีนี้ข้อเท็จจริงมันมีอยู่ว่าอัยการยื่นฟ้องคดีที่เป็นคดีอาญาทุจริตเนี่ย แล้วก็พนักงานอัยการมีคำสั่งขอให้พนักงานสอบสวนสอบสวนเพิ่มเติมภายหลังการฟ้องคดีนะครับ แล้วอัยการก็ทำเรื่องแก้ไขคำฟ้องเพิ่มเติมจากรายงานผลการสอบสวนนั้น ทีนี้ศาลชั้นต้นอนุญาตครับศาลชั้นต้นอนุญาตให้พนักงานอัยการโจทก์แก้ไขคำฟ้องได้ ประเด็นก็คือการกระทำดังกล่าวเนี่ยกระบวนการดังกล่าวกระบวนการพิจารณาดังกล่าวเนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ การฟ้องคดีที่ไม่มีการสอบสวนมาก่อน หรือว่าการสอบสวนที่มันไม่ชอบเนี่ยหลักตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาถือว่าอะไรครับ ก็ถือว่าเป็นการฟ้องที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย คดีที่ยังไม่มีการสอบสวนหรือมีการสอบสวนแต่การสอบสวนไม่ชอบด้วยกฎหมายเท่ากับมันไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับถ้าฟ้องไปก็เป็นฟ้องที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะฉะนั้นครับเมื่อมันเป็นฟ้องที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย หลักเลยคำฟ้องเดิมมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย ถามว่าศาลชั้นต้นที่อนุญาตให้แก้ไขฟ้องเนี่ยมีอำนาจไหมตอบได้เลยว่าศาลชั้นต้นไม่มีอำนาจอนุญาตให้แก้ไขคำฟ้องได้ เพราะการแก้ไขคำฟ้องตามพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ยนะครับในส่วนของมาตรา 15 วรรคที่ 3 ก็บัญญัติไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่าฟ้องเดิมต้องเป็นฟ้องที่ชอบด้วยกฎหมายก่อน เพียงแค่ว่ามันไม่สมบูรณ์จึงขอแก้ไขคำฟ้องได้ เพราะฉะนั้นครับประเด็นทางกฎหมายที่เราพูดมาทั้งหมดก็คือ 1. คำฟ้องต้องมีการสอบสวนก่อน จึงจะเป็นคำฟ้องที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ 2. การสอบสวนเพิ่มเติมภายหลังจากฟ้องคดีแล้วนั้นไม่อาจใช้เป็นเหตุผลขอแก้ฟ้องในสาระสำคัญได้ ประการที่ 3 ก็คือโจทก์ไม่มีสิทธิ์นำพฤติการการกระทำความผิดใหม่ ที่ได้จากการสอบสวนหลังจากฟ้องคดีแล้ว เพื่อนำมายื่นคำร้องขอแก้ไขคำฟ้องเดิม อย่างเงี้ย เมื่อคำฟ้องเดิมมันไม่ชอบด้วยกฎหมายก็แก้ไขไม่ได้ ถ้าเราพิจารณาเนี่ยถามว่าเอ้าแล้วโจทก์เขาโต้แย้งมาอย่างไร มันจึงเกิดเคสนี้ขึ้นเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาโจทก์โต้แย้งอย่างไร โจทก์เขาโต้แย้งเขาฎีกาว่าการสอบสวนเพิ่มเติมอ่ะมันเป็นการค้นหาความจริง ที่ศาลชั้นต้นอนุญาตให้แก้ฟ้องเพราะว่าอะไรครับเพราะเพื่อประโยชน์แห่งคดีไงครับแต่ศาลฎีกานะครับไม่ใช่ศาลฎีกีศาลฎีกาไม่รับฟังนะครับศาลฎีกาไม่รับฟังเพราะฟ้องเดิมมันไม่ชอบด้วยกฎหมายจะแก้ได้ฟ้องเดิมต้องชอบด้วยกฎหมายก่อนคำวินิจฉัยดังกล่าวเนี่ยมันชี้ให้เห็นอะไรบ้างมันชี้ให้เห็นถึงความเคร่งครัดนะครับในการใช้หลักนะมันเป็นตัวอย่างการจำกัดอำนาจของศาลโดยเฉพาะในคดีทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ยแม้ศาลดังกล่าวจะใช้ระบบการพิจารณาแบบไต่สวนนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าบทบาทของพนักงานสอบสวนบทบาทของพนักงานอัยการเนี่ยจากเคสเนี่ยต้องทำให้มันถูกต้องต้องทำให้มันชอบด้วยกฎหมายก่อนนะครับจึงจะขอแก้ฟ้องได้
Law is deeply sought. Hatyai University raised his flame. Now he bears the people's name. He's the people's lawyer, the voice for the weak. When the strong try to silence, he dares to speak. He won't bow down, he won't turn away. He fights for justice every single day. With a heart trained not just to know.